ไม่ว่าจะผักกาดหิน ผักกูด ผักหนาม แตงเปรี้ยว และดอกถั่วบงสีม่วงชวนกิน ทั้งหมดนี้คือพืชผักที่หาเก็บได้ง่ายๆ ในชุมชนบ้านแก่นมะกรูด จังหวัดอุทัยธานี แม้ทุกวันนี้การขนส่งอาหารจะไม่ได้ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อน เพราะมีถนนตัดผ่าน รถขายกับข้าวสำเร็จรูป วิ่งเข้าออกได้ทุกซอกซอย หากไม่ใช่ทางเลือกของอ้อย รุ่งฤดีสุทธหลวงกะเหรี่ยงโผล่รุ่นใหม่วัย 25 ปี ที่ยังเก็บพืชผักตามไหลทางและคันดินมาปรุงอาหาร เพราะเชื่อว่าการกินตามฤดูกาลนั้นทั้งอร่อยและมีประโยชน์
คุณผู้ชมคะผักใบเขียวส่วนใหญ่จะสามารถหาเก็บกินได้ทั้งปีเลยนะคะ แต่ว่าจะอร่อยที่สุดก็ช่วงหน้าหนาวแบบนี้นี่แหละค่ะ เพราะว่าเพิ่งผ่านช่วงหน้าฝนที่เป็นช่วงที่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดมา โดยเฉพาะนี่เลยค่ะ ยอดมะระขี้นกนะคะ หลายคนได้ยินชื่อแล้วอีเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเห็นขมๆแบบนี้รสชาติก็อร่อยไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ
ได้เยอะอย่างอ้อย หากรู้วิธีปรุงก็สามารถดึงรสอร่อยออกมาจากวัตถุดิบได้ทุกชนิด ยอดมะระขี้นกขมๆ เพียงโยนเข้ากองไฟให้สลด ก็กินแนมกับน้ำพริกได้อร่อยขึ้นหลายเท่าตัว หรือจะเอาไปทำแกงกระดูกหมูยอดมะระ น้ำซุปร้อนๆ ติดรสขมปลาย กินดีในช่วงหน้าหนาว นี่เป็นสิ่งที่อ้อยเรียนรู้จากการกินและการเข้าครัวช่วยแม่ทำอาหารมาตั้งแต่จำความได้
Lebih nak gue dah kakai na. Ono kasi besarkan ni.
แม่นอละโจกะเหรี่ยงโผล่วัย 54 ปีเล่าว่า
Kita urusan deh.
อาหารที่ทำกินในบ้านส่วนใหญ่ แม่เรียนรู้การทำมาจากปู่ย่าตายาย ที่เคยตั้งรกรากอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเมื่อหลายสิบปีก่อน แม้จะไม่มีโอกาสได้กลับไปแผ่นดินของบรรพบุรุษที่ห้วยขาแข้งเลยสักครั้ง หากความหลงไหลในวิถีชีวิตดั้งเดิมของกะเหรี่ยงโผล่ทำให้อ้อยศึกษาวิธีการทำอาหารจากแม่อย่างละเอียดตลอด 2 ปีที่ผ่านมา และตัดสินใจเปิดครัวกะเหรี่ยงเชยยิเกอร์ ที่ตั้งชื่อจากเมนูอาหารจานปลาประจำกลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อรักษาวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ไปพร้อมๆกับกระจายรายได้ ถือเป็นก้าวแรกที่ท้าทายในฐานะคนรุ่นใหม่ที่อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงแก่ชุมชน
มันยังไม่ใช่คำตอบว่าครัวนี้จะอยู่ได้ ด้วยอาหารหรือไม่แต่ มันอยู่ได้ด้วยกระบวนการที่คนหนุ่มสาวกลุ่มนี้จะต้องเรียนรู้และฝึกฝนตัวเองโดยที่มีเพื่อนกัลยาณมิตรจากภายนอกมาช่วยเป็นแรงหนุนโดยเฉพาะกลุ่มชนเผ่าหรือว่าชาติพันธุ์เนี่ยสำคัญมากซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ใหม่ที่กำลังสนุก ว่าเราสามารถทำให้แก่นมะกรูดจุดหนึ่งที่เราพัฒนาแก่นมะกรูดแต่มันกระเทือนไปถึงพี่น้องชุมชนอื่น
หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวดอยใหม่ที่อากาศเริ่มหนาว เป็นช่วงที่ปูภูเขาจะมันเต็มที่ เอาไปย่างแล้วตำน้ำพริกมันปู หรือแกงกับเผือกก็อร่อยเข้ากันได้ดี เป็นเมนูประจำช่วงปลายปีที่ไม่ว่าใครได้ชิมก็ต้องติดใจ ครัวกะเหรี่ยงเชอยิเกอ เปิดให้บริการแล้ววันนี้ ที่สวนลุงศิลป์ข้างโรงเรียนบ้านใหม่คลองอังวะ ตำบลแก่นมะกรูด อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ณัฐธิดาสุขศรี ThaiPBS รายงาน